สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกับรถ HYUNDAI อีกเช่นเคยนะคะ ที่ 11 12 ออโต้นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ที่ 11 12 ออโต้มี HYUNDAI ให้เลือกมากกว่า 20 คันนะคะ วันนี้นะคะเราเอา 2 รุ่นนะคะที่ขายดีนะคะ มารีวิวกันนะคะ วันนี้นะคะเราเอา 2 คันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น Elite เหมือนกันนะคะ แต่แตกต่างกันตรงปีนะคะ แล้วก็ด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูทีละคันกันดีกว่านะคะ ใครกำลังหารถ HYUNDAI H1 นะคะ 11 ที่นั่งรถครอบครัวนะคะ สามารถติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์นี้เลยที่ขึ้นไว้ให้นะ ใครสนใจ HYUNDAI H1 นะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องติดต่อที่ 11 12 Auto เท่านั้นนะคะ ติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลย ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ แล้วก็พิเศษสุดๆนะคะ ในเรื่องดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79 เท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อปั๊มได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่คันแรกก่อนเลย คันแรกนะคะ คันแรกเป็น HYUNDAI H1 2.5 ELITE นะคะ คันนี้ปี 2018 คันนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ เป็นเครื่องดีเซลด้านหน้านะคะ คันนี้เป็นปี 2018 กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียม กระจังหน้านอนโครเมียมแบบนี้นะคะ หรือว่าที่หลาย ๆ คนเรียกว่ากระจังหน้าโฟล์นะคะ มีโลโก้ HYUNDAI นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ตรงกลาง รุ่น Elite จะไม่มีกล้อง 360 องศานะคะ จะไม่เหมือนรุ่น Deluxe รุ่น Elite ก็คือรุ่นรองท็อปนะ ก็ด้านหน้านะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟดวงใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ด้านข้างมาดูด้านข้างกัน ด้านข้างล้อแม็กนี่เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลย เป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางปี 2021 นะคะ คันนี้ได้สีดำทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวแบบนี้ นะคะ แล้วก็จะแตกต่างกับรุ่นท็อปนะคะ ก็คือกล้อง 360 องศาแบบนี้ ตรงนี้นะคะ ติดกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงนะคะ ติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมมานะคะ จะเป็นประตูดูดอัตโนมัติแบบนี้ รุ่น Elite นะคะ จะเป็นรุ่นที่ไม่มีไฟฟ้านะคะ เหมาะสำหรับที่ใครมีลูกหลานเล็กๆหลายๆคนนะคะ ใช้ manual ดีกว่านะคะ ถ้าใช้ไฟฟ้านะคะ HYUNDAI ประตูจะมีการ error ได้ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ เป็นดวงยาวแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังแบบนี้เลย 4 จุด แล้วก็มีกล้องมองหลังตรงนี้ ส่วนด้านในนะคะ ด้านใน เปิดฝาท้าย HYUNDAI ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายธรรมดานะคะ ด้านในดูได้เลยนะคะ คันนี้จะติดม่านมาให้แล้วรอบคันนะคะ แล้วก็สภาพตัวรถนะคะ ต้องบอกว่าสภาพรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลย รถสวยสภาพดี ใครกำลังสนใจนะคะใครเข้ามากดดูและใครเข้ามานะคะแล้ว ใครเข้ามาดูนะคะสนใจนะคะถ้าใครสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะใต้คอมเมนต์นี้นะคะตอนนี้เราอยู่กับตัวรถนะคะเราสามารถถ่ายทุกจุดที่ใครสนที่ท่านสนใจได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อมาดูตัวรถกันต่อนะคะด้านในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะเป็นเบาะหนังสี่แถวเลยด้านใน จะเป็น11ที่นั่ง ภายในสวยงามแบบนี้นะคะแล้วก็ติดม่านมาให้แล้วรอบคันนะคะซึ่งถ้าเรามองจากมุมนี้นะคะเราจะเห็นเลยนะคะด้านในนะคะจะมีความเป็นส่วนตัวมากๆมีความเป็นส่วนตัวมากเลย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันทีละคันนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูภายในเริ่มต้นจากฝั่งคนขับกันก่อนเลย ตัวนี้นะคะทางด้านแผงประตูนะคะแล้วก็ภายในนะคะจะตกแต่งด้วยลายไม้ จะตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้เลย ประตูนะคะของ HYUNDAI จะเป็นประตูบานใหญ่นะคะเป็นประตูบานใหญ่ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายแบบนี้ได้เลยนะคะโหมดการใช้งานต่างๆที่ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็คันนี้ เลขไมล์นะคะรถปี 2018 เลขไมล์วิ่งไป 75,000 โล นะคะถัดมาดูทางนี้กันบ้างนะคะทางด้านคอนโซลนะคะมาดูสภาพคอนโซลนะคะคอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะคอนโซลแบบนี้เลย ภายในนะคะต้องบอกว่าภายในดูใหม่มากนะคะเดี๋ยวเราดูเกาะดูรอบๆดูรอบๆของภายใน ไม่ว่าจะเป็นด้านฝั่งคนขับหรือว่าด้านหลังนะคะภายในดูใหม่นะคะเบาะนะคะตัวเบาะสำหรับด้านหน้านะคะทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะคะสภาพเบาะนะคะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกลายงา ตรงกลางตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วหรือจะเป็นที่นั่งก็ได้ นะคะงัดขึ้นมาก็จะเป็นที่นั่ง ได้อีกหนึ่งที่ ใส่หัวหมอนเข้าไปนะคะหัวหมอนมีครบนะคะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็น ที่บังแดดแบบนี้นะคะมีไฟแบบนี้เปิดปิดได้เลย มีแก้วมีไฟฟื้นติดหมดนะคะ แบบนี้เลย ย้อนกลับลงมานะคะทางด้านจอกันบ้างนะคะตัวนี้จอติดเพิ่มเติมขึ้นมานะคะจอติดเพิ่มเติมขึ้นมานะคะเป็นจอ Android แบบนี้นะคะดูบลูทูธได้ใช้บลูทูธได้นะคะ เมนูต่างๆได้เลยนะคะระบบนำทางนะคะ Apple CarPlay นะคะ กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้หมด นะประมาณนี้ มีรูปภาพ HDMI นะคะ USB ต่อไปนะคะด้านตรงนี้ ถัดลงมานะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์ดิจิตอลนะคะ แยกอิสระนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งด้านหลังกันดู คันนี้นะคะเป็นรถครอบครัว 11 ที่นั่งนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดได้ใครเข้ามาแล้วนะ สนใจนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปาล์มด้วยนะคะ ใครที่สนใจติดต่อกับปาล์มโดยตรงนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะคะ ภายในด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง3แถวแบบนี้ เบาะคู่หน้านะคะ จะแตกต่างกับเบาะตัวอื่นนะคะเบาะแถวหน้านะคะ จะมีที่วางแขนแบบนี้ นะคะ แล้วก็เบาะแถวหน้านะคะ สามารถหมุนได้ 360 องศานะคะ ในหลาย ๆ คลิปนะคะ เราจะทำให้ดูแล้ว ด้านบนเพดานนะคะ เพดานก็ไม่มีรอยดำ ไม่มีรอยดำไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ จอกลางนะคะ จอกลางจะได้เป็นจอขนาดใหญ่แบบนี้เลย จอกลางจะเป็นจอใหญ่แบบนี้ ก็จะใช้งานต่างๆได้ เสียบ จูนได้เลยนะคะ ใช้งานได้ปกติ นะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านแอร์กันบ้างมาดูแอร์นะคะแอร์นะคะสำหรับรถ HYUNDAI นะคะแอร์นะคะ สามารถปรับ สำหรับแอร์ด้านหลังนะคะ ปรับได้ตรงนี้เลย ช่องแอร์นะคะ มีทุกช่องของการนั่ง นะคะ นั่งได้สะดวกสบายนะคะคันนี้นะคะ มีกล้องมองหลัง กล้องบันทึกนะคะ เป็นกล้องบันทึก หน้าหลังนะคะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นตัวแบบนี้ แบบนี้เลย นะคะ ใครที่เข้ามานะคะ สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยของเรานะคะ เริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจซื้อเงินสดนะคะ ราคานะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันท้ายคลิปนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ รถคันนี้เลขไมล์ 70,000 โลนะคะ ประวัติศูนย์มี book service รถคันนี้นะคะประวัติศูนย์นะคะ มี book service นะคะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานครบนะคะคันนี้นะคะรถเจ้าของคนเดียวรถเจ้าของคนเดียวกุญแจสำรองครบทั้ง2ดอกนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดโดยตรงได้เลยนะคะรถปี 2018 ทั้งปีผลิตแล้วก็ปีจดทะเบียนนะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับปาล์มโดยตรงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ารถกันอีกที แล้วก็คันนี้นะคะ สำหรับคันนี้ใครที่อยากรู้ราคานะคะ ต้องบอกเลยนะคะ เป็นรถครอบครัวรถ 11 ที่นั่งนะคะ ที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะคันนี้รถปี 2018 HYUNDAI H1 2.5 Deluxe ค่ะ คันนี้มาในราคา 998,000 บาทนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นราคาที่คุ้มสุดๆนะคะ ราคาไม่ถึงล้านนะคะ ได้รถปี 2018 แล้วก็ได้7ที่11ที่นั่งแบบนี้ไปใช้งานนะคะ ใครสนใจอย่าลืมติดต่อกับปั๊มโดยตรงนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ใครเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือว่าใครสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะพูดคุยกับปั๊มโดยตรงได้เลย มาที่คันต่อไปนะคะคันนี้นะคะเป็น hyundai เช่นเดียวกันนะคะ เป็น hyundai รุ่นเดียวกันเลยนะคะ HYUNDAI H1 2.5 ELITE นะคะ รุ่นเดียวกันแต่ว่าคันนี้นะความพิเศษก็คือปีใหม่กว่านะคะคันนี้ปี 2020 นะคะ 2020 ทั้งปีจดทะเบียนแล้วก็ปีผลิตเลยนะคะ มาสังเกตกันนะคะกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเขาจะแตกต่างกันนะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นกระจังหน้าเพชรแล้วนะคะ เป็นกระจังหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ ของรุ่น HYUNDAI H1 นะคะ กระจังหน้าเพชรแบบนี้ ไฟด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าเป็นไฟดวงใหญ่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้ แล้วก็ต้องบอก ด้านล่างมีไฟตัดหมอก มาถึงที่ล้อแม็กด้านข้างกันบ้างนะคะล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน ล้อแม็กเดิมโรงงานเลย ยางนะคะ ยางเป็นยางปี 2022 นะคะคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ ได้เป็นสีดำกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแบบนี้มีกันสาดแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคันนะคะคันนี้เป็นรุ่น Elite นะคะ ประตูจะเป็นประตูธรรมดา ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะคะ มีกล้องมองหลังแบบนี้ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะ ภายในนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเลยรถสวยสภาพดีน็อตไม่ขยับเลย ติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคัน ใครเข้ามานะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดโดยตรงได้เลยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะรถสวยสภาพดีนะคะ HYUNDAI นะคะ นอกจาก 2 รุ่นนี้นะคะ เรามีให้เลือกอีกหลายคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Deluxe นะคะ รุ่น Elite นะคะ หลายปีเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 09 นะคะ จนถึงสตาเลียนะคะ ใครที่สนใจรถครอบครัวนะคะ Toyota เวลไฟเอาผาดนะคะ ติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ ภายในนะคะ ภายในเป็นเบาะสีเบจนะคะ เป็นสีเบจนะคะ จะเป็นเบาะสี่แถว แบบนี้เลย ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน
ที่เขตพิธีฮัจญ์เพิ่มจากกว่า 300 รายเป็นอย่างน้อย
ภายในนะคะภายใน
600 รายในช่วงเวลาเพียง1วัน และยังมีผู้สูญหายอีก 1,000 นอกจากชาวอียิปต์แล้วยังมีผู้เสียชีวิตชาวจอร์แดน
หนังสีครีม นะคะจะเป็นเบาะหนัง สีเบจอย่างนี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ
และชาวเคิร์ดจากเคอร์ดิส
เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ
จากเคอร์ดิสถานอิรักขณะเดียวกันมีรายงานผู้สูญหนุ่มชาวอินเดีย
วางสาย รับสายโทรศัพท์ได้ตรงนี้เลยนะคะคันนี้นะคะรถปี
และด้วย
2020 นะคะ รถประวัติศูนย์นะคะ เลขไมล์วิ่งเพียง 33,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกว่ารถใช้งานน้อยมากนะคะ
ของซาอุดิอาระเบียระบุว่าเมื่อวันจันทร์ที่
รถใช้งานน้อยนะคะวิ่งน้อยนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมนะคะ
17 มิถุนายน
ดูแลดีมากนะคะ
มา ที่มัสยิด
สภาพภายในนี่เรียบกริบเลยนะคะ
ในเมืองนครหลวงมักกะ
ใครที่สนใจนะคะติดต่อสอบถามกับปั๊มโดยตรงนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ
เพิ่มสูงถึง 51.8 องศาเซลเซียส สุดท้ายความเคลื่อนไหวความรู้วันนี้ในเรื่องของการเลือกยาสีฟันและแปรงสีฟันที่ดีควรเลือกอย่างไรติดตามจากคุณสุจารีสายสว่างครับ
เราสามารถพูดคุยสดๆแล้วก็ตอบคำถามกันในคลิปนี้ได้เลย นะคะมาดูทางด้านคอนโซลกันบ้าง คอนโซลนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะน่ะ คันนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเป็นรถประวัติศูนย์นะคะ เข้าศูนย์ตลอดนะคะ เข้าศูนย์ตลอดนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรที่ศูนย์หมดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องคู่มือการใช้งานอยู่ครบนะคะ ได้คันนี้ไปนะคะ เหมือนออกรถป้ายแดงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารก็อยู่ครบนะคะ สภาพภายในนะคะ สภาพใกล้เคียงป้ายแดงมากนะคะ แล้วก็มี book service ครบนะคะ ประวัติศูนย์นะคะ รถผลิตปี 2020 นะคะ แล้วก็ จดทะเบียนปี 2020 แบบนี้เลย หรือว่าใครจะสนใจนะคะ จะสอบถามรายละเอียดข้อมูลโดยตรงนะคะ ติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะ คันนี้นะคะ เข้าศูนย์ครั้งสุดท้าย 26,000 โลนี่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดได้เลย ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79 เท่านั้นเอง ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลย ส่วนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างมาดูทางด้านบนกันก่อน ทางด้านบน เจ้าของเดิมนะคะ ต้องบอกว่าดูแล แล้วก็รักษาดีมากนะคะ แม้แต่ที่บังแดดเนี่ยยังไม่มีแกะพลาสติกออกเลย นะคะ แล้วก็รถนะคะ ใช้งานน้อยมากนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ประตูของ hyundai ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ ที่บางคนบอกว่าไม่อยากได้ประตูธรรมดาประตูมันบานใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราดูการเปิดปิดประตูกัน แค่นี้เอง และสำหรับการเปิดแค่นี้เอง ไม่ต้องออกแรงเลยนะคะ ออกแรงแค่นิดเดียวเอง <coughs> เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดู hyundai นะคะ จะมีมือจับขึ้นลงแบบนี้นะคะ ภายในเหมือนคันนู้นเลยนะคะ เป็น 11 ที่นั่งนะคะ ด้านหลังเป็นเบาะหนัง3แถวแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะแอร์เหมือนกันหมด เหมือนกันหมดเลยนะคะ จอก็เหมือนนะคะเบาะแถวหน้านะคะ มีที่วางแขนแบบนี้นะคะ หมุนได้ 360 องศาเหมือนกันนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือรุ่นก็คือปีรถนะคะ กระจังหน้านะคะที่เปลี่ยนไปนะคะ เป็นรุ่นที่เปลี่ยนโฉมแล้วนะคะคันนี้นะคะปี 2020 นะคะ ต้องบอกว่าราคานะคะน่าสนใจมากๆนะคะ มาในราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ 1,198,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ หรือพูดคุยกันผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถพูดคุยกันสดๆได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอันนี้กระซิบบอกนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ สามารถติดต่อกับปั๊มโดยตรงนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็ คันนี้ใครสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อกับปั๊มโดยตรง ค่ะมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราขอลากันไปก่อนนะคะคันนี้นะคะฝากไว้ด้วย HYUNDAI H1 2.5 ELITE นะคะ ปี 2020 นะคะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 โลเท่านั้นเองนะคะ มาในราคา 1,198,000 นะคะ ส่วนคันนี้นะคะ HYUNDAI H1 2.5 ELITE ค่ะ คันนี้นะคะ ปี 2018 นะคะ เลขไมล์ 70,000 โลนะคะ คันนี้ 11 ที่นั่งทั้ง 2 คันนะคะคันนี้มาในราคา 998,000 บาทนะคะ อย่าลืมนะคะทั้ง 2 คันนะคะ ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นเองนะคะลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ใครที่สนใจติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ วันนี้เราขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ